กันอีก ครูโจ ครูโจทำอะไรอีก พาทำอะไรอีกนะคะ
เครียดได้หมดเลยคือหลับอยู่กับที่ว่านี่เนาะผมคือบ่หลับที่ว่านี่เนาะ
มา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 
มาครับ
มาครับมาครับมา
ก็ตกเดียเชียเว้ย
อันผมบอกอยู่โตมันขึ้นแล้วแต่ว่าผมขอเสือตัวสีดำ
อันไหนอีก เออบ่มันเขาเบิดแล้วบ่เดี๋ยวจะมันบ่เดี๋ยวให้ดอก เออเฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะ วิทยา เออนี่
วิทยาหยองเย็น
เกียบเมียบ้านเนาะ เออ เออโอ้ถามก็รู้สึกตรงๆจริงๆเลยมาหาถาม
เมื่อกี้เป็นยังไงครับ ก็รู้สึกที่ได้ยินคำว่าบอสคือติ่งแล้ว แล้วก็ ให้กลับบ้าน
เหนื่อย
ก็สิกลับบ้านแล้วก็สิกลับบ้าน แต่ แต่แต่เห็นแต่เราเห็นพี่มาหาแลนรัดนะ ก็เลย
เลยวะไห้เลยวะ
ก็เลยตกใจมีอย่างเฮ็ดยังไงเนาะ
เออ
เอาที่เรียกคือว่าให้ไปกรอกไปสมัครอยู่เนาะเออพ่อมานี่เพิ่นว่าบ่รับ
หัวคอแล้วบัด ได้หัวคอแล้ว
มาอย่างนี้บอสโจถึงกับต้องไล่กลับบ้าน
เออ
เอาว่ากันไป เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ค่ะ
หยอกคนซื้อดอกหยอกคนซื้อ เด็กตุน เอาสู่ไปน้ำกันได้มาแล้วเดี๋ยวจังได้ยังกองไปสมัครแล้วก็ยังได้ตั้งระเบียบมือกันประท้วงนิเทศน้ำกันหมดทุกคน เอาเอาตอนนี้แล้วเพื่อช่วยเปิดเมื่อไรก่อน
วันที่สามสิบเอ็ดครับ
สามเอ็ดสิงหา
สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับ อยู่ที่สนาม กีฬาบ้านแพงครับ
ค่ะ
ซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับทักเข้าไปเลยเลยครับเนี่ยครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับ
โอเคครับ
อืมค่ะ ฝากช่องด้วยค่ะ
นี่แหละผู้นี้
มา
ผู้นี้ถามว่าเสียไฮไลท์จังใดนี่สิได้เห็นไฮไลท์เลย
อ่า
คือดึงดึงมองมองช็อตที่ บอส
นี่มองช็อตมอง
อ่ามอง
หวัดดีครับเพื่อนหวัดดีเพื่อนแล้วก็ย่างไป
ไล่หนี
สตาร์ท
ไล่นี้อะไรกันนี่นี่ถามอยู่จะทำช็อตยังไง
น้องน้องเขานั่ง
จะทำไฮไลท์ยังไง
นี่เห็นไหม
น้องน้องก็นั่งงง
นี่คือได้คอนเทนต์แล้วไง
เอาทุกคนเชื่อหมด
เห็นไหมล่ะ
เราไม่ไม่ไม่ มาผมดูคลิปบ่อยผมรู้แล้วต้องมีอะไรเพราะว่าเห็นบอสกับมาส่งซิกแล้ว
ดีใจนะโอ้ย ดีแล้วมากเป็นคนที่สิบแปดสิบเก้าพอดี
เราดูคลิปบ่อยเรารู้แล้วเราดูเรารู้บอสส่งซิกกลับมาหาแล้วต้องมีอะไรแฝงละ
ฝนมาแล้ว วันนี้ได้มาเรียนรู้คอนเทนต์กับบอสเลยเนาะกับครูกับคุณครู
สร้างเวลาสร้างคอนเทนต์มาทำ
เรียว
อ่า ค่ะ
แต่เจ้าของคอนเทนต์
อ้าวผมเก็บของแล้ว ย้ายแล้วสำนักงานนะ
ค่ะ ฝากช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู นะคะ